สวัสดีค่ะ วันนี้ไปกินไห่ตี้เหลากันค่ะ วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องชายกันนะคะ ก็เลยฝากเค้กก่อนไว้ที่พนักงาน แล้วก็ไปที่ห้อง VIP กันเลยค่ะ การจองห้อง VIP ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ อยู่ที่ว่ามีคิวหรือเปล่าแค่นั้นเอง ส่วนอาหารเป็นแบบ à la carte ค่ะ เราต้องไปตักน้ำจิ้มปรุงเองกันที่ station ด้านนอกนะคะ ซึ่งตรงนั้นก็จะมีของทางเล่นอื่นๆไว้ด้วย
สูตรพิเศษ
ในห้อง VIP จะมีเคาน์เตอร์เตรียมอาหาร ทีวี แล้วก็พนักงานประจำโต๊ะไว้ให้1คนค่ะ
ของมือนะน้องโต้ birthday
ประมาณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นเนื้อติดมันสไลด์นะคะ อันนี้เป็น หมูคุโรบุตะค่ะ
ดี
แล้วไม่ใช้พริกอีก mala ไม่เผ็ด
เนื้อไม่เผ็ด
ใช่
นี่อันนี้หนึ่งชิ้น
ที่เหลือรอดเอ้า
นี่หนึ่งชิ้น
มีพริกตรงนี้หรือเปล่า
ใช่
เออ
มีพริกด้วยเหรอ
มีมั้งไม่รู้จำไม่
ถ้าสั่งเส้นนุ่มกังฟูเขาก็จะมานวดเส้นให้ถึงที่โต๊ะนะคะ
นานนิ่งมาก ใส่ทุกน้ำเลยไหม
ได้ใส่ทั้งสี่น้ำเลย
แล้วเวลาเราต้มเส้นประมาณ2-3 นาทีแล้วลูกค้าที่จะเห็นว่า
อันนี้ก็จะเป็นเซอร์ไพรส์จากทางร้านหลังจากเราให้คิวเขานำเค้กเข้ามานะคะ
Happy birthday ค่ะ เกิดก็ได้แต่ว่า
กิน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอ้โหเอาพอเอง อย่ามา